ความสุขที่ยั่งยืนอย่างหนึ่งของมนุษย์นะคะก็คือการที่คุณรู้สึกขอบคุณและก็พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีค่ะ การที่คุณรู้สึกขอบคุณและพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกสงบในใจเป็นอย่างมากโอเคไหมอย่างเช่นถ้าคุณมีความรู้น้อยก็จงขอบคุณแล้วก็พอใจในความรู้น้อยๆที่ตัวเองมีและที่สำคัญนะคุณต้องเอาความรู้นั้นมาลงมือทำให้ได้ซะก่อนก่อนที่คุณจะเรียนรู้อะไรเพิ่มคุณต้องลงมือทำให้มากที่สุดก่อน โอเคไหมคะ และที่สำคัญนะคะคุณห้ามติดกับดักการพอใจชีวิตโดยที่ไม่ได้คิดที่จะพัฒนาอะไรเพิ่มแล้วไม่เอาแบบนั้นค่ะพอใจชีวิตได้โอเคไหมพอใจชีวิตขอบคุณในสิ่งที่มีได้แต่ห้ามหยุดพัฒนาเด็ดขาด พอใจทุกอย่างในชีวิตแต่ก็ต้องพัฒนาตัวเองไปข้างหน้าเรื่อยๆด้วยทุกๆวันโอเคไหมคะนั่นคือการใช้ชีวิตในแบบที่มีคุณภาพโอเคไหม